สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 13 เมษายน 2566 สวัสดีวันปีใหม่ไทยทุกท่านหรือว่าวันสงกรานต์เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยทุกท่าน มาครับมาดูแนวทางกันต่อ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสายทหารวิ่งใบนี้ผมลงไปให้แล้วนะครับก่อนหน้านั้น สูตรของอาจารย์บอกว่าวิ่ง4นะครับ เพิ่มเติมผมรวมมาให้ทุกท่านในคลิปเดียวกันเลยนะครับได้มาอีก3แนวทาง แนวทางแรกก็จะเป็น สายทหารวิ่งสูตรนี้ให้วิ่งเลข0ทุกท่านวิ่งเลข0วันที่ชัดเจนครับ 16/4 โชคดีจงเป็นของท่านใครตามสูตรไหนตามของอาจารย์ท่านใด ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสายตำรวจบอกว่าเด่น2ทุกท่านเด่น2ใบนี้สายตำรวจทุกท่านโชคดีจงเป็นของท่าน อีกใบหนึ่งสายการบินทุกท่านสายการบินไทย ใบนี้บอกว่า ถ้า9มาต้องมี92 93 94เน้นไปที่93ทุกท่าน ตามนี้ นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับชอบก็รับไปพิจารณาดูไม่ชอบก็ผ่านทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขวิ่งบนตัวเดียวของแอดรัชนกมีโชค สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้เลข2นะครับทุกท่านเลข2มาลุ้นกัน2จะมาไหมจะอยู่ตำแหน่งไหน ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดกรมเกตนุชครับ วิ่งบนของอาจารย์ได้7กับ9ทุกท่าน7กับ9ชุดที่ติด7ก็จะมี71 79 70แล้วก็78นะครับ ชุดที่ติด9ก็จะมี97 96 98แล้วก็90ทุกท่านตามนี้ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลวิ่งล่างของอาจารย์ อาจารย์บอกว่าวิ่งล่าง 7 กับ 8 ชุดที่ติด 7 ก็จะมี 7 8 7 9 3 7 5 7 มีเบิ้ลด้วยนะครับ อาจารย์ให้เบิ้ล 7 7 ส่วนข้อมูลวิ่งล่าง 8 ของอาจารย์ ก็จะมี 9818 5878 ครับ เบิ้ล 88 ทุกท่าน ตามนี้วิ่งบนแล้วก็วิ่งล่างของแอดกลม ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดปลายทางของความฝันผมรวมมาให้ตามที่เห็นเลยนะครับ วิ่งบนล่างสูตรของอาจารย์ได้เลข 6 ครับ ก็จะมีคู่โต๊ดอยู่ตรงนี้ทุกท่าน 3 ชุด มี 6 3 6 2 แล้วก็ 6 9 ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับไล่เรียงดูได้เพิ่มเติม แล้วก็จะมีข้อมูลชุด 3 ตัวด้วยนะครับ ชุดนี้ 704 อาจารย์บอกว่าไปแล้วกลับด้วยนะคะ ชุดนี้ก็ 718 ทุกท่าน อีกชุดหนึ่งได้ 715 ตามนี้เอามาฝากคุณผู้ชมเนาะเผื่อชอบ แนวทางของแอดปลายทางของความฝัน ต่อมาใครรอแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดฟ้าดารินมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้า 2 ตัวทุกท่าน 2 ตำแหน่ง มีหลักร้อยก็คือเลข 9 แล้วก็มีหลักหน่วยบนนะครับได้เลข 7 ทุกท่านหวยออก 907 สถิติก็ไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้ทุกท่านใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน ใบเต็มของอาจารย์ตามนี้เลย 16/4/2566 เด่นบนของอาจารย์ได้ 5 6 7 นะครับ แนวทางของแอดฟ้าดารินวันที่อยู่ตรงนี้ สูตรของอาจารย์ได้ 5 6 7 มาลุ้นกันตัวไหนจะมาวิน จะอยู่ตำแหน่งไหน ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นครบบนของ Apple นะครับ เลขเด่น 6 ตัว งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์มาตัวเดียวนะครับ ก็คือเลข 9 มาตำแหน่งหลักร้อย ไม่มีเลข 0 แล้วก็ไม่มีเลข 7 ทุกท่าน สถิติ 5 งวดหลังสุดไล่เรียงดูได้นะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้ 16/4/2566 ครบเด่นบนของอาจารย์ได้ 013 5 6 8 ทุกท่าน ใบเต็มครับ 013568 วันที่ชัดเจนอยู่ตรงนี้ 16/4/2566 ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทาง10หน่วยบนเลขเด่น4ตัวของแอสตาง งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มา2ตำแหน่งเลยนะครับหลัก10มีเลข0แล้วก็มีหลักหน่วยมีเลข7ทุกท่านแถมหลักร้อยมาด้วยมีเลข9งวดก่อนประมาณนี้ถัดไปอีกก็เข้านะครับไล่เรียงดูได้ทุกท่าน2งวดหลังสุด งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16/4/2566 เด่น10หน่วยบนของอาจารย์ได้0789ทุกท่าน0789ได้ตัวเดิมทุกท่านไปเก่งกันดูครับ แนวทางของแอสตาง ถัดมาจะเป็นแนวทาง ของคนนครสวรรค์นะครับแอดบ้านนี้มีรัก อาจารย์ก็จะมีสูตร2สูตรนะครับ2อาจารย์ ก็จะมีสอนอพี่มิ้น แล้วก็มีแนวทางของแอดคุณยายจับมัดรวมกันแล้วได้ตามที่เห็นนะครับงวดก่อนชุดนี้ผมไม่ได้ลงให้ทุกท่าน เอามาให้ทุกท่านได้ดูเป็นทางเดินเลขของอาจารย์เนาะ งวดใหม่จะอยู่ชุดนี้นะครับสน.พี่มิ้นได้901สน.แอดคุณยายได้0167จับมัดรวมกันแล้วได้ตามที่เห็นครับ สน.บนชนกันที่0กับ1เอามาฝากทุกท่านครับ แนวทางของคนนครสวรรค์ ถัดมาก็จะเป็นแนวทาง3ตัวบนตรงโต๊ด48ชุดนะครับบ้านนี้มีรัก แคปหน้าจอไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ก็จะมีอยู่3กลุ่มด้วยกันครับหลักร้อยที่เป็นเลข5เลข6แล้วก็เลข7มาต่อกันที่แนวทางของแอดละเด่นครับเป็นข้อมูลคู่โต๊ดบน สูตรของอาจารย์ได้ทั้งหมด9ชุดนะครับมี60ขออภัยครับ06 07 08 16 17 18แล้วก็26 27 28ครับ แนวทางคู่โต๊ดบน ต่อมาจะเป็นแนวทางของหนุ่มนาว่า เป็นข้อมูลโต๊ดบนทุกท่านอาจารย์บอกว่าปรับสูตรของอาจารย์ได้ทั้งหมด6ชุดด้วยกันนะครับมี02 04 05 12 14แล้วก็15ทุกท่าน ใบนี้ชุดโต๊ดบน ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลล่างของอาจารย์นะครับอาจารย์บอกว่า ล่างเด่น9รอง0ชุดล่างของอาจารย์ให้มา3ชุดด้วยกันก็จะมี39 49แล้วก็59ทุกท่าน ตามนี้หนุ่มนาว่า มาต่อกันที่แนวทางของแอดมาลีซ้ายมือ อาจารย์ให้เด่นล่างมาที่ 5 กับ 7 ขวามือก็จะเป็นข้อมูลชุดล่างของอาจารย์นะครับให้มาเป็นแนวทางทั้งหมด 6 ชุดด้วยกัน 7205 7445 79 แล้วก็ 95 เด่นล่างแล้วก็ชุดล่าง ถัดมาก็จะเป็นข้อมูล 2 ตัวบนของอาจารย์นะครับ อาจารย์ให้มาทั้งหมด 6 ชุดมี 4161 4363 4565 แอดมาลี ถัดมาจะเป็นแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 4 ชุดนะครับมี 50 45 95 แล้วก็ 43 ชอบตัวเลขของอาจารย์ก็กันได้หมดเลยนะครับทั้งบนทั้งล่าง 50 45 95 43 มาต่อกันที่แนวทางของเจ๊ฟองเบียร์ 16/4 2566 อาจารย์ให้เด่นที่เลข 9 เลขชุด 2 ตัวก็มี 94 95 98 เม็ดเดียวของอาจารย์ได้ 629 นะครับกับ 92 629 กับ 92 ตามนี้ทุกท่านรวยๆเฮงๆ ปังๆ มาต่อกันที่แนวทางของคอคนค้นสูตรใบนี้เป็นข้อมูลคู่บนทุกท่านคู่บน คู่บนงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่านผมลงให้แต่ข้อมูลล่างซึ่งข้อมูลล่างผมลงแล้วนะครับก่อนหน้านั้น 2 ตัวบนของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับอาจารย์ก็จะมีแนวทางหลักร้อยมาให้ด้วย 3 ตัว หลักร้อยของอาจารย์ได้359ทุกท่าน359จัดไปครับข้อคนค้นสูตร ต่อมาจะเป็นแนวทางไอ้ไข่ให้โชคนะครับ ซ้ายมือจะเป็นข้อมูลชุด3ตัวนะครับได้729ตัดเล่นก็มี29 27แล้วก็79ส่วนข้อมูลชุด2ตัวของอาจารย์มี1868แล้วก็69ทุกท่าน16 เมษายน 2566ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี 9 16 เมษายน 2566 ครับ อาจารย์บอกว่าวิ่งบนเลข 2 ชุดเด่นของอาจารย์ก็มี 420 20 24 40 ชุดรองอยู่ตรงนี้ วิ่งล่าง 5 นะครับชุดเด่นมี 15 25 50 ชุดกันบนล่างมี 12 14 27 32 แล้วก็ 45ด้านล่างสุดตรงนี้อาจารย์ให้แนวทางครบบนมาด้วยนะครับมีเลขเด่นทั้งหมด 5 ตัว ก็จะมีเลข 0 9 4 3 2 ทุกท่าน 0 9 4 3 2 จัดไปครับเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี 9 ต่อมาจะเป็นแนวทางลับเฉพาะสายทหาร วันที่อยู่ตรงนี้ทุกท่านด้านบน อาจารย์บอกว่าเด่นบนที่เลข 1 ชุด 3 ตัวได้ 910 กับ 918 2 ตัวมี 101819 ล่างเด่น 0 นะครับ ชุดล่างก็มี 03 04 05 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ